สวัสดีครับผมเบิร์ดพาหลอนนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับผมกับรายการคืนนี้มีเรื่องเล่านะ ผมได้ไปหา เกี่ยวกับตำนานต่างๆมาผมไปเจอตำนานนี้มา ตำนานผีนางมะขิ่น ของประเทศพม่าครับ ถามว่ามันน่าสนใจยังไงใช่ไหมครับ มันน่าสนใจคือ เรื่องราวตำนานความรักของประเทศพม่าเนี่ย มีเหมือนคล้ายๆบ้านเราก็คือ แม่นาคพระโขนงครับ ผีนางมะขิ่นคือเรื่องราวคล้ายๆกับแม่นาคเลย แต่ความน่ากลัวและความหลอนอ่ะผมอยากให้ทุกคนอ่ะไปตัดสินว่าของพม่าหรือของไทยน่ากลัวกว่ากัน ลองเข้าไปฟังกันครับกับตำนานผีนางมะขิ่น แม่นาคพม่าครับณหมู่บ้านเล็กๆในเขตเมืองมะละแมงแห่งหนึ่ง ที่เป็นเมืองมอญของประเทศพม่านะครับ มีพ่อค้าหนุ่มที่ชื่อว่าหม่องวิน เป็น ผู้สืบทอดอาชีพพ่อค้าของพ่อและแม่ของเขา และเขามีภรรยาแสนสวยที่ชื่อว่ามักขิน พ่อแม่ของหม่องวินเนี่ยอาศัยอยู่คนละหมู่บ้านกับหมู่บ้านหม่องวินและก็มักขิน ซึ่งมีฐานะที่ค่อนข้างร่ำรวย งานของหม่องวินเนี่ยคือเป็นพ่อค้าต้องเดินทางไปคาราวานตามเมืองต่างๆอยู่บ่อยๆไม่ค่อยที่จะได้อยู่บ้าน มะขินเองก็ทำหน้าที่เป็นแม่บ้าน เฝ้าบ้านในระหว่างที่สามีไม่อยู่บ้าน สภาพครอบครัวตอนนั้นก็จัดได้ว่าเป็นครอบครัวที่มีความสุขไม่น้อยเลย แต่อยู่มาวันหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป วันหนึ่งอ่ะหม่องวินอ่ะ ต้องเดินทางไปต่างเมืองเป็นระยะเวลาที่นานมาก ทางหมู่บ้านอ่ะดันเกิดโรคระบาดขึ้น มะขินอ่ะก็ติดโรคระบาดนั้นด้วย ทางบ้านของแม่มองวินอ่ะก็ไม่สามารถที่จะมาดูแลมะขินได้เพราะว่าก็กลัวที่จะติดโรคด้วยเหมือนกัน เลยปล่อยให้มะขินอ่ะอยู่บ้านเพียงลำพังคนเดียวจนในที่สุด มะขินอ่ะก็เสียชีวิตลง โดยที่มองวินอ่ะอยู่ต่างเมืองไม่รู้ข่าวอะไรเลยว่าที่หมู่บ้านตัวเองเนี่ยเกิดโรคระบาดแล้วก็เมียของตัวเองเนี่ย ตายแล้วนะ หลังจากที่มะขินได้เสียชีวิตลงอ่ะเพื่อนบ้านทั้งหมู่บ้านของมะขินและก็หมู่บ้านของแม่สามีอ่ะ ต่างเจอความเฮี้ยนของผีนางมะขินกันเป็นแถบ รายแรกเลยเป็นเพื่อนของมะขินเอง เพื่อนของมะขินเนี่ยกำลังนั่งพับผ้าอยู่ในบ้าน คนเดียวกลางดึก เป็นบ้านกระท่อม มุงด้วยฟางไม่มีไฟฟ้ามีแค่เทียนเล่มเดียวให้แสงสว่างสลัวสลัว เธอก็นั่งพับผ้าไปคิดในใจไปว่า มะขินอ่ะเป็นเพื่อนสนิทกับเราอ่ะไม่แน่ว่าดึกๆอ่ะ อาจจะมาหาเราก็ได้นะรีบๆพับผ้าแล้วไปนอนดีกว่า ที่ไหนได้ พับกำลังจะเสร็จอยู่แล้ว ก็ได้ยินเสียงเรียกจากข้างๆฝาบ้าน เป็นเสียงจากข้างนอก แต่ฝาบ้านเนี่ยเป็นฟางจะได้ยินเสียงชัดเจน เสียงนั้นเย็นมากๆพูดว่า เพื่อนเอ๋ย เปิดประตูให้เราเข้าไปหน่อยสิ เพื่อนของมะขินรู้เลยว่าเจออะไรเข้าแล้วแต่ก็พยายามที่จะหวังว่ามันคงไม่ใช่หรอกก็เลยถามไปว่า นั่นใครเล่า เสียงที่ดังตอบกลับมาก็คือ เราไงเรามะขินไง เพื่อนของมะขินก็รีบตะโกนกลับไปเลยว่า มะขินเหรอเรากลัวแล้วอย่ามารบกวนเราเลย ด้วยความกลัวก็เลยรีบคุมโปงและก็นอนไป พอตื่นรุ่งเช้าขึ้นมา ก็ย้ายออกจากหมู่บ้านไปเลย ส่วนรายอื่นๆก็เช่น เดินผ่านบ้านมะขินอ่ะก็จะเจอมะขินเนี่ยนั่งอยู่บนบ้าน หรือไม่ก็เพื่อนบ้านที่อยู่บ้านข้างๆบ้านมะขินอ่ะ ด้วยความร้อนตอนกลางคืนดึกๆก็เลยเปิดหน้าต่างบ้านออกมา แต่สิ่งที่เห็นคือเห็นมะขินอ่ะยืนอยู่ที่หน้าต่างบ้านของตัวเองแล้วก็ยืนแสยะยิ้มให้ ก็เรียกได้ว่าคนทั้งหมู่บ้านของมะขินและหมู่บ้านของแม่สามีมะขินน่ะ เจอหลอกกันทั่วหน้า จนไม่มีใครทนได้พากันย้ายออกกันไปหมดหมู่บ้านของมะขินเนี่ยล้างไปเลย แต่ส่วนหมู่บ้านของแม่มองวินน่ะ จะเหลือเพียงแค่ครอบครัวเดียว คือครอบครัวของ มองวินเอง คือแม่ของมองวินนั่นแหละ ที่เขายังไม่ย้ายออกไปอ่ะเพราะว่า รอการกลับมาของมองวินอยู่ที่ออกไปขายของอยู่ที่ต่างเมือง เขาก็รอลูกของเขาให้กลับมาก่อนพอกลับมาแล้วอ่ะค่อยย้ายกันไปอยู่ในเมือง แล้ววันหนึ่งอ่ะแม่ของมองวินอ่ะได้ข่าวว่าขบวนคาราวานของลูกชายอ่ะ กำลังจะกลับมาแล้ว และด้วยตามเส้นทางนั้นน่ะจะต้องแวะหมู่บ้านของมะขินก่อนก่อนที่จะมาถึงหมู่บ้านของตนทั้งแม่ของมองวินอ่ะ ก็ตกลงกันว่าจะไปดักรออยู่ที่ต้นทางเพื่อที่จะไม่ให้มองวินอ่ะไปพบเจอกับมะขินได้ และจะได้ย้ายข้าวของกันไปอยู่ในเมืองหลวง ทั้งครอบครัว แล้วก็จะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีกเลยแต่ปรากฏว่า ผีนางมะขินเองอ่ะเหมือนจะรู้แผนการของแม่สามีเลย จึงไปดักต้นทางก่อนแม่สามีที่จะไปถึง เมื่อขบวนคาราวานผ่านมาขบวนคาราวานทั้งหมดอ่ะรวมถึงหม่องวินด้วยก็ต่างเห็นนางมะขินอ่ะ มายืนรอรับหม่องวินอยู่แต่ทุกคนอ่ะยังไม่รู้นะว่า มะขินเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว หม่องวินที่เห็นเมียออกมานอกหมู่บ้านมารับไกลถึงขนาดนี้ก็เลยดีใจ เมื่อมะขินชวนกลับบ้านก็เลย ตัดสินใจกลับไปกับมะขินเลย แต่พอขบวนคาราวานอ่ะเดินต่อไปจนถึงจุดที่แม่ของหม่องวินอ่ะ ดักรออยู่ แม่ของหม่องวินถึงก็ต้องตกใจที่ขบวนคาราวานอ่ะไม่มีลูกชายของตนอยู่ จึงถามนายกองคาราวานว่าหม่องวินอ่ะไปไหนเสียแล้ว ก็ได้รับคำตอบที่ตนไม่อยากจะฟังเลยก็คือน้ำมะขินอ่ะคว้าตัวกลับเรือนไปแล้วเมื่อตะกี้ แม่หม่องวินจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้นายกองฟังแล้วก็ขอให้นายกองอ่ะไปตามตัวลูกกลับมาให้ทีนายกองก็รีบวิ่งแจ้นไปที่เรือนของมะขินเมื่อไปถึงก็พบหม่องวินอ่ะกำลังนั่งคุยอยู่กับมะขินอยู่ นายนายนายแม่นายบอกให้นายอ่ะไปหาด่วนเลย หม่องวินที่ยังไม่รู้ว่าเมียตัวเองอ่ะเป็นผี ก็บอกว่ากำลังอยู่กับหญิงคนรักอยู่ไปบอกแม่ทีเดี๋ยวตามไป นายกองจึงเรียกหม่องวินมาแล้วก็ซิบข้างๆหูว่า ฟังก่อนนะนาย นางมะขินอ่ะมันเป็นผี หม่องวินได้ยินดังนั้นจึงตวาดนายกองไป ว่าบ้าหรือไง แล้วก็ไล่นายกองออกไปแต่โดยดี คืนนั้นเองหม่องวินก็ได้กลับมากินข้าวกับเมียโดยที่ไม่รู้ว่าเมียตัวเองเป็นผี ตอนกินแรกๆก็ไม่มีอะไร แต่พอเอื้อมมือไปจับตัวเมียเนี่ยก็พบว่าเมียเนี่ยตัวเย็นเฉียบเลย ก็ไม่ได้สงสัยอะไรมากนักทีเนี้ยพอกินไปได้สักพักหนึ่ง หม่องวินก็ได้กลิ่นสาบ มาจากตัวเมีย พอกำลังจะถามเมียว่ากลิ่นอะไรอะ เทียนดับพอจุดเทียนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งหม่องวินถึงกับผงะก็เพราะสภาพของเมียดูแปลกๆไป จากที่เคยดูสวยใสแต่ตอนเนี้ย ลูกตากับโปนโตเหมือนกับว่ามันกำลังจะถลนออกมาจากเบ้า แก้มนี่อวบเหมือนคนอ้วนปากก็เพเยอออกมาจนเห็นฟัน น้ำลายนี่ไหลติ้งติ้งติ้ง ผิวหน้าผิวกายก็กลายเป็นสีดำเหมือนศพเน่า แต่หม่องวินน่ะก็ยังไม่ได้เพ่นนะ ถามเมียกลับไปอีกว่า ทำไมเองดูแปลกๆไปอ่ะ มะขินก็ถามกลับมาว่ามันแปลกตรงไหน แต่ยังไม่ทันที่หม่องวินจะพูดอะไรต่อ ก็ทำช้อนตกลงไปใต้ถุน ก็เลยจะลงไปเก็บ แต่มะขินน่ะกลับพูดว่าพี่วินไม่ต้องไปเก็บหรอก เดี๋ยวมะขินน่ะเก็บให้ และก็ปล่อยลิ้นยาวๆที่ผิดมนุษย์ จากชั้นสองลงมาตวัดเอาช้อนที่อยู่ใต้ถุนน่ะให้กับสามี เท่านั้นแหละมองวินตะโกนเลยว่า นี่มะขินเป็นผีอย่างที่เขาว่าจริงๆด้วย แล้วก็กระโดดลงจากเรือนเร่งฝีเท้าเต็มที่เพื่อที่จะไปหาแม่ที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง โดยที่มีเสียงมะขินตะโกนไล่หลังมาอย่างกระชั้นชิด พี่วินจะไปไหนรอมะขินด้วย เท่านั้นไม่พอยังหายตัวดักหน้าดักหลัง อยู่เป็นระยะระยะ เมื่อวิ่งมาถึงหน้าบ้านแม่ ก็รีบตะโกนเรียกให้แม่ออกมาเปิดประตูให้ที แม่ของหม่องวินอะ ได้ยินเสียงลูกชายของตัวเองเรียก แต่ในขณะเดียวกันอะก็ได้ยินเสียงของมะขินด้วย กูจะตายไปพร้อมกับผัวกูตรงนี้ใครกล้าออกมาก็ลองดู บ้านของแม่มองวินนะมีคนอยู่เกือบสิบคนแต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะออกมาช่วยเลยแม้แต่คนเดียว แม้กระทั่งแม่มองวินก็ไม่กล้าที่จะออกมา ได้ยินเสียงลูกของตัวเองอะร้องเรียก จนแป๊บหนึ่งเสียงลูกของตัวเองอะก็เงียบไป พอรุ่งเช้าอะทุกคนถึงจะกล้าออกมาดู ก็พบว่ามองวินอะเสียชีวิตเป็นศพแล้วนอนแข็งทื่ออยู่ที่หน้าบ้าน ทางบ้านของมองวินอ่ะก็ทำได้เพียงแค่เศร้าโศกเสียใจกับการจากไปของลูกของตัวเองโดยที่ไปช่วยเหลืออะไรไม่ได้ แล้วก็รีบย้ายไปอยู่ในเมืองหลวงกันทั้งหมด แล้วก็ไม่กลับมาเหยียบพื้นที่แถบนี้อีกเลย หมู่บ้านของแม่มองวินกับหมู่บ้านของมะขิดเองอ่ะก็เลยล้างทั้งสองหมู่บ้าน วันดีคืนดีอ่ะมีคนผ่านไปอ่ะก็ได้ยินเสียงผู้หญิงอ่ะดังออกมาจากหมู่บ้าน พี่วินออกมาเถอะมะขินไม่ทำร้ายท่านหรอก แล้วก็ได้ยินเสียงผู้ชายตอบกลับมาว่า ไปให้พ้นข้าเกลียดเอง เรื่องนี้อ่ะยังมีการเล่ากันปากต่อปากของคนที่อยู่ในประเทศพม่า ถึงแม้ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแสนนานอ่ะ แต่ก็ยังมีผู้คนยังกล่าวถึงเรื่องเรื่องราวของ ผีนางมะขิดกันอยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ย เป็นไงกันบ้างครับ แม่นาค พม่า ผมว่าฟังฟังดูมันมันก็หลอนปนเศร้านะทุกคน คือด้วยความกลัวไม่ออกมาช่วย ไม่ออกมาช่วยหม่องวินอะ นึกภาพหม่องวินจะต้องตายไป ช่วงเวลานั้นหม่องวินตายยังไงนึกภาพออกปะตายไปกับพร้อมความกลัวหรือว่า มักขิดมาทำอะไรกับ หม่องวินอะที่ทำให้ต้องตาย ผมว่าผมก็สงสารหม่องวินนะ โอเคครับผม เรื่องราวก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนออกไปนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์และคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ